สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับผม มื้อนี้นะครับกะมาสาธิตนะครับ เครื่องสีข้าวกับลูกค้านะครับ นะครับ ส่งจริงนะครับ สาธิตจริง รีวิวจริง บ่จกตานะครับผม ตรงปกไม่จกตานะครับ มาสาธิตติดตั้งฮอดบ้านนะครับ เมื่อกี้ก็ไปเซอร์วิสไฟให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ไฟแอมป์ต่ำนะครับ ช่างโต้งก็ไปเซอร์วิสให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสีได้ที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับผม เพื่อประสิทธิภาพนะครับที่เต็มที่นะครับของเครื่องสีข้าวนะครับผม นะครับ สาธิตจริง รีวิวจริง ตรงปกไม่จกตาครับ รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อพร้อมนะครับผม ซื้อที่นี่มีบริการหลังการขายนะครับ โดยทีมงานช่างโต้งนะครับผม ช่างผู้ทำงานนานนะครับผม นะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็ KM 20 พัทนะครับ Super Stainless Double Pro 24 ฟังก์ชันนะครับ อย่าถามซ้ำนะครับ เพราะจำชื่อไม่ได้นะครับผม มันจะหลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็สีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมารอบเดียวนะครับผม เป็นข้าวใหม่นะครับผม ลูกค้าว่าไปสีนะครับ ก็รอคิวนานนะครับ ก็บ่สะดวกนะครับ ข้าวก็หาลางเทื่อก็ได้บ่ได้ข้าวเจ้าของมานะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็สีเองกินเองนะครับ ข้าวเฮาเองนะครับ บ่มีสูญหายไปไสนะครับผม สีแล้วแล้วบ่มีแกลบนะครับ ได้เป็นรำไว้ให้สัตว์เลี้ยงเลยนะครับผม ช่องทางด้านนี้ก็คัดพวกเศษฝุ่นเศษมอดแมงออกนะครับผม นะครับ คายข้าวออกนะครับผม จอดิจิตอลนะครับผม ไฟ 190 นะครับ กินไฟอยู่ 12 แอมป์นะครับผม นะครับ มีสวิตช์คอนโทรลทำงานซ้ายขวานะครับ หัวบดสแตนเลสนะครับ สามารถบดข้าวเปลือก ข้าวสาร เม็ดข้าวโพดแห้ง มันสำปะหลังตากแห้งนะครับ บดแกลบ บดข้าวเปลือก ข้าวสาร หัวอาหารนะครับ บดเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ พริกป่น ข้าวคั่วนะครับ สามารถบดได้นะครับผม แต่ถ้าจะใช้งานเอาไปให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ต้องทำความสะอาดหัวบดก่อนนะครับผม นะครับ วันนี้ข้าวฟางเยอะนะครับผม นะครับ ร่อนซิงค์จะปนนะครับ เนี่ยเศษฟางนะครับ นี่เป็นรำนะครับ ไซโลป้องกันรำตีกลับนะครับผม มีล้อซุปเปอร์ล็อกนะครับผม หัวปรับขับ 20 ระดับนะครับผม ตัวนี้นะครับ รางร่อนสแตนเลสนะครับผม แยกข้าวที่หนึ่งนะครับผม ข้าวหักท่อนนะครับ ปลายข้าวนะครับผม คัดแยกพวกเศษฟาง เศษไม้ เหล็ก น็อต ตะปู หินต่างๆนะครับผม คัดแยกดอกหญ้านะครับ ฝุ่น มอดแมง คายข้าวนะครับผม หัวใส่นะครับ ใส่ข้าวได้เยอะขึ้นนะครับผม นะครับ ทีมงานช่างโต้งนะครับ มาส่งจริง สาธิตจริง รีวิวจริง ตรงปกไม่จกตาครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม